Guess who's coming? Guess who's coming? Guess who's coming? Guess who's coming?
มองไม่เห็นหน้าเลยอะ
Guess who? She looked at me, I love it. She looked at me, I love it. I love it. She was looking at me, me. She keeps looking at me like this. Just like this. Don't wanna hide, you know I just wanna fit in. If you're looking for somebody, somebody that'll help you right now. 지금 이 시간이 다시 시간이 갈지 네가 들리는지 왜 몰라. 그러시 날 눈치 없이 너를 보냈지 아닌 건 알지 너를 느끼는지 좋아. But you don't know my other side. You don't know my other side. You never know my other side. You wanna know my other side. You will love the other side. You will love the other side. On me, on me, on me, on me. Baby, let me show you the other side. Baby, let me show you the other side. Baby, let me show you the other. Hey, love, she was moving. Oh, oh.
네가 보고 있는 나는 그 모습이 전부 다 아니야. 이끌린 느낌대로. But you don't know my other side. You don't know my other side. You never know my other side. You wanna know my other side. You will love the other side. You will love the other side. Yeah, yes, I'm getting loco. 내가 누군지 알 수 없게 어리석은 넌 기다려. 모습은 네 앞에만 나타나. 손에 손잡아 유혹에서 나타. 지금 이끌리는 느낌대로. Baby, let me show you the other side. Baby, let me show you the other side of me, me, me. ลืมตาขึ้นมาครั้งนี้ มีเธอที่ไม่คุ้นเคย Got to go out, got to go out. วันเวลารีไวล์ลงลึกข้างในหัวใจออกตามหาหนทางหายไป Got to go out, got to go out.
ไม่รู้ว่ามันจะจบที่ใด
ลึกลงในใจนี้แต่เต็มด้วยความฝันที่เธอมี
แม้จะต้องหลงทางอีกไกลสักเท่าไหร่แม้ไม่รู้ปลายทางคือที่ไหนก็จะไป
จะลุยไปด้วยความหวังในตอนต่อไป on my own. Let me go, let me go, let me go now.
From a dream.
I'm in dream, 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 but I keep, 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 keep going
Wake up from a dream.
ในทางที่ฉันเฝ้ารอ จะเต็มไปบนเส้นทางของฝัน We go on, on and on. ในเวลาที่เราลืมตาคู่นั้น
Wake up from a dream.
ไม่ว่าจะเป็นวันคืนนี้ยังคงเดินไป on and on. I can find a way to go. จะเพียงจะเพียงจะเพียง
ถูกใครกันเรา on my Tuesday Burn down all the nights ไม่รู้ตัวเองแค่จับมือไว้ไปด้วยกันเธอในฉันในทุกวัน Yeah, we gonna be okay.
ลึกลงในใจนี้เติมเต็มด้วยความฝันที่เธอมี Fly, fly, fly.
มือกันจนวันสุดท้าย
From a dream.
I'm in dream, dream. Keep, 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 keep going, going.
Wake up from a dream.
อีกเพียงไม่ช้าจะมาตรงนั้นอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นยอมจะใจฉันพอแล้วเธอก็จะได้บอก Let me go, let me go, let me go now.
Wake up from a dream.
จะเดินไปบนเส้นทางของฝัน We go on, on and on.
Wake up from a dream.
ฟังเสียงลมหายใจ ฟังเสียงลมหายใจ โอเค อะไรนะ เนอะหล่อทุกคนนะเอออ่ะเดี๋ยวให้พวกเขาได้หายใจกันสักครู่หนึ่งนะครับหายใจกันสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้หายใจแรงมากเลย <laughs> ยังกับพายุเฮอริเคนโหแต่เต้นดีมากเลยร้องดีมากเลย ทุกอย่างดีมากเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคหนุ่มๆครับขยับมาด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ ชื่นชมชื่นชมชื่นชม เดี๋ยวเราให้ The Seven ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะนี่คือการ debut stage ครั้งแรกของพวกเขา The Seven เชิญครับ
2 3 Empire สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
พี่นัท The Seven ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยงกวงครับ
สวัสดีครับผมชื่อโยโย่ครับ
สวัสดีครับชื่ออูเชยครับ
สวัสดีครับ ชื่อป่าครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยูมิครับ
สวัสดีครับโต๊ะ The Seven นะครับ
ใช่ไหม ไหนๆก็เดบิวต์แล้วใช่ไหมเราแนะนำตัวพ่วงนามสกุลไปเลย
ใช่เราไม่ได้เดบิวต์ทุกวันซะหน่อย
เอางี้เอางี้เอางี้ทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ต่อหน้าแฟนๆครั้งแรก วันนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่คือคนที่เป็นกลุ่มแรกๆที่มีโอกาสได้มาให้กำลังใจกับทุกคนที่นี่ในวันที่เราเดบิวต์มีอะไรอยากทักทายแฟนๆไหมครับ ทุกคนเลยใครอ่ะทุกคนเลยคนคนละหนึ่งประโยคใครก็ได้เชิญครับ
หายใจก่อน
เนี่ยยกก้อนฉี่ยกก้อนฉี่
천천 히 แป๊บนึงนะครับ
เนี่ย 잠깐만
ทุกคน
เนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานมาก ทุกคนสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เนี่ย
ในที่สุดพวกเราก็มีวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รอพวกเรานะครับ
ครับก็พวกเราต้องขอขอบคุณทั้งพี่ทีมงานไทยแล้วก็เกาหลีที่จัดตั้งเวที Debut Showcase Stage นี้ให้พวกเรานะครับก็ปลื้มใจมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ
นี่
ครับพวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เพื่อที่จะทำ stage ในวันนี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับการรอคอยของทุกๆคนในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกคน รอนานไหมครับผม ชอนอ่ะ รอนานปะ
รอนานมากพี่ปา
ครับ วันนี้เรามาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับผม
นี่
ครับก็วันนี้นะครับเป็นวันหนึ่งที่อบตัดใจเต้นแรงมากๆเลย ก็เรานะครับ พวกเรานะครับเตรียมโชว์ความเป็น THE7 เนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันที่นี่ประมาณ 350,000 กว่าคน ครับพวกเราเตรียมมาแล้วพวกเราเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อ
มาสนุกไปกับพวกเราใน THE7 Debut Showcase กันนะครับ
สุดจี๊ด สุดจี๊ด
วันนี้เปิดตัวด้วยความพิเศษเนาะเราเปิดตัวด้วยเพลงแรกเลยก็คือ Other Side ในเวอร์ชันเกาหลีนะครับ และเมื่อสักครู่นี้ Bad Dream ในเวอร์ชันภาษาไทยเป็น performance แรก stage แรกที่เราได้โชว์แบบนี้ด้วยอ่ะแอบอยากถามนิดนึงเนื่องจากว่าเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย มันมีทั้งวรรณยุกต์เอ่ยมันมีทั้งการออกเสียงเอ่ยไม่รู้ว่า member เกาหลีแต่ละคน ยากไหมอุชอนยากไหมครับ
อ๋อ ผมต้องร้องเพลงเป็นภาษาไทยแล้วก็ออกเสียงให้ชัดยากมากๆ
<laughs>
Member คนไทยช่วยจบทางไปด้วยดีครับ
ยุนมินชี ยุนมินยากไหมครับยุนมินยากไหม
โอ้ ผมคิดว่าพูดภาษาไทยยากมากมาก
อันนี้ขนาดยากนะ
อันนี้ขนาดยากนะครับ
นี่ขนาดยากแต่ว่าทุกคนพูดไทยดีมากเลยนะครับ
ใช่
ใช่ไหม โอ้โหแบบทุกคนภาษาไทยออกเสียงดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เจอกับแฟนๆมานานมากแล้วนะครับ เราก็ฝึกซ้อมกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้มีอะไรอยากจะ พูดคุยกับแฟนๆความในใจหน่อยไหมครับโยคอนชิ
네
เด็
หลังจากจบรายการจนถึงวันนี้จะว่านานก็นานพวกเราซ้อมทุกวัน หมดเวลาผ่านไปนานมาก นานมาก
โอ๊บ โอ๊บว่าไง
ใช่ครับคือพวกเราเนี่ย จะบอกว่าตอนช่วงแรกเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมด้านภาษาเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า ผิดใจกันบ้างแล้วก็
สื่อสารกันผิดสื่อสารกันผิด
ใช่ครับแล้วก็แบบมีแบบมีท้อบ้างมีเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมครับ ก็ใช้เวลาไม่นานมันก็จูนกันติดแล้วแต่ก็ตอนเนี้ยแค่มองตาก็รู้แล้วต้องการอะไร
แม่ แม่เอาซะลึกซึ้งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราได้อยู่ด้วยกันมามีเป้าหมายเดียวกัน เรามีแฟนๆที่ support พวกคุณ พร้อมจะดันหลังพวกคุณไปถึงจุดที่คุณฝันเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ และวันนี้เราก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ความรู้สึกคนอื่นๆบ้างครับที่วันนี้เป็นวันเดบิวต์ของคุณน่ะคุณรู้สึกไงบ้างคุณบ่าครับ กำลังทักทายแฟนๆอยู่
เรียกว่าอะไรครับผม
เด้
ครับก็ เรียกได้ว่าเอาจริงๆตั้งแต่จบรายการ Seven Star มาใช่ไหมครับ เส้นทางที่พวกเราเดินมาเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้สวยหรูที่คิดเลยครับผม มันลำบากมากเพราะว่าเราต้องซ้อมกันแทบทุกวันเลยแล้วก็เอาจริงอย่างที่โอ๊บบอกว่ามันมีทั้งแบบเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษาที่เราแบบ
ครับ ครับ
ยังไม่คุ้นเคยกันนะครับผม ก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่า พอเห็นทุกคนวันนี้ก็รู้สึกว่าความเหนื่อยของผมมันแบบ หายไป
โอ้ โหไม่แต่ว่าจริงๆนะคือพี่เชื่อว่าเวลาเราเหนื่อยมากๆแต่ทุกครั้งที่เวลาเราเหนื่อยแล้วเนี่ยเราได้สิ่งเหล่านี้กลับมามันเป็นพลังที่ดีมากๆเลยเนาะโยโย่แล้วครับรู้สึกไงบ้าง
กราบแทบเท้ากราบแทบเท้า
ครับก็ดีใจมากๆเลยครับที่ เฮ้ยสักทีเนาะได้เดบิวต์แล้วนะฮะ
สักทีสักทีนะ
ใช่ก็ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่เราจะมี แฟนๆ มาสนับสนุนเราในฐานะไม่ใช่ Seven Star ละ แต่เป็น The Seven นะครับ แล้วก็เริ่มก้าวก้าวต่อๆไปไปด้วยกันครับผม
แน่นอนที่สุดนะครับ แล้วคำว่า The Seven นี่ได้ข่าวว่ากว่าจะมาเป็น The Seven ได้ เรามีกิจกรรมให้แฟนๆ ให้พวกคุณได้ร่วมกันโหวตชื่อกันมาเต็มไปหมดมีใครส่งชื่อมาบ้างครับยกมือหน่อย ส่งทุกคนจะส่งผมว่าทุกคนจะส่งมีชื่อในใจอยู่แล้วนะครับ พีนัทเล่าให้ฟังหน่อยสิครับในส่วนของการเลือกชื่อ เกณฑ์ในการเลือกชื่อของพวกคุณมันมาจากไหน
ครับก็ ตอนแรกที่พวกเราเห็น list รายชื่อที่แฟนคลับส่งมาเนี่ยมันก็มีเยอะเนาะแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าที่เราจะ
ครับ
มีความเห็นลงตัวกันนะครับ ว่าเราจะเอาชื่อไหน สุดท้ายเราก็ได้เป็นชื่อ The Seven มาครับ ทุกคนชอบกันไหมครับชื่อนี้ ขอบคุณครับ
คือมันดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเขียน ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรืออะไรก็ตามคือมันดีมาก แต่ถ้าเกิดถามในความหมายจริง ๆ ของ The Seven แล้ว ต้องให้ยงควอนเล่าให้เราฟังหน่อยยงควอนชี The Seven ความหมายจริง ๆ แล้วยังไง
The Seven
อ่า
พูดไทยนะ พูดไทยนะ
พูดไทยเหรอ
พูดไทยนะ
โอเคโอเค just a moment. <laughs> พวกเราเลือกจากชื่อที่ให้ความรู้สึกว่าใกล้เคียงกับชื่อ Seven Star ครับ
มีความหมาย
ภาษาไทยคุณนี่ผมยอมรับจริงๆยงควอน ไม่ธรรมดานะ
เทรนเนอร์เขาดีครับเทรนเนอร์เขาดี
ใช่ใช่
เทรนเนอร์เขา
ใช่ครับ
ซึ่งคือพีนัทนั่นเอง
ครับผม พูด
แล้วอ้อมล่ะครับอ้อมล่ะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิในส่วนของการเลือกชื่อเป็นยังไง
อ๋อ ก็อย่างเซเว่นใช่ไหมครับ ก็คือถ้าจะตีความจริงๆแล้วคือก็พวกเราทั้ง 7 คนเนี่ยแหละครับก็คือมันจะเปรียบเสมือนกับว่าพวกเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อแบบไปสู่เป้าหมายที่พวกเราฝันไว้อะครับ
ครับ จริงๆ point มันมีเท่านี้เอง คือมันเป็นการรวมกันของ 7 คนต่างบุคลิก แต่มีความตั้งใจเหมือนกัน มีเป้าหมายเหมือนกัน และความสำเร็จคือปักธงธงเดียวกัน ทุกคนก็พร้อมจะเดินไปด้วยกัน แฟนๆ ก็พร้อมจะ support คุณไปด้วยกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ทีมงานบอกผมว่าชื่อที่ส่งมาเนี่ย คือมันมีเยอะ มากๆเลยนะครับ อยากรู้ว่าชื่อที่ส่งมามีอะไรบ้าง อุชอนเล่าชื่อให้อื่นๆให้ฟังหน่อยไหมเขามีชื่ออะไรอีกบ้าง
มีคำว่า Chaser ที่แปลว่า องค์วงที่ไล่ตามความฝันแล้วก็
ที่ไล่ตามความฝัน
Septist
เซปติส
ที่แปลว่า artist 7 คน แล้วก็มี Neves
เนเวส
มาจากคำว่า Seven กับกันค่ะ
เป็นคำว่าเซเว่นกลับกัน
อ๋อเซเว่นเขียนกลับ
ใช่
โอ้เนเวสก็เท่ดีนะแต่ว่า The Seven เป๊ะกว่า
เอาไว้
ไปสนุกแล้วไงแล้วสนุกแล้วจะไปแย้งทำไมนะครับ แล้วในส่วนของยุนมินล่ะครับ ยุนมินจำชื่อไหนได้ไหมครับ ถามยุนมินหน่อย
อ๋อ
ที่เป็นแฟนส่งมาโหวตกันมาเยอะๆครับ
ผมจำชื่อ Zeptos
Scepter
แล้วก็ เทเลทูบิครับ
เทเลทอบบี้เทเลทอบบี้
ใช่
เทเลโตเทโลเทเลโตชิโน
ใช่
พวกคุณจะเป็น7คนในนามของเทเลท็อบบี้เหรอครับ ผมดีใจมากที่เลือก The Seven ขอเสียงกรี๊ดกับเทเลทับบี้ครับไม่ได้ ไม่ได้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  The Seven ดีแล้ว The Seven ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกแล้ว แล้ววันนี้เราเดบิวต์แล้วในนามของ The Seven นะครับ และแน่นอนพวกเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณนะปรบมือกับ The Seven ดังๆเลย เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยทีเดียว เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ครับ
น่ารักมาก